สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้าน ช่องแม่ปลานะคะ แม่บ้านอินเตอร์ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงดอกซากุระนะคะ มาชมว่าซากุระว่าสวยขนาดไหนนะคะ ดูเห็นไหมตาม ตามนี้ ยาวมากสวยมาก เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ จากนี่ยาวไปนู่นขับรถประมาณสิบนาที เดี๋ยวพาไปชมนะคะ โอเคค่ะ ว้าว มาแล้วค่ะ มา แล้ว ค่ะ
Nej, ikke på alle træer. Jeg har selv set de der træer, der ikke kommer på endnu.
เดี๋ยว มาแล้วค่ะ ดอกซากุระของเรา ว้าว สวยงามมาก
Mor,
ขา
der er ikke kommet på alle. Jeg har selv set, set de der, de der små træer, de har ikke fået. Og de der sådan lidt store træer.
Ej, de kom, de kommer ikke nu, men, men de er så mange, se.
Der er kommet lidt.
Ej, de er smuk. Ej, พี่น้องแต่ละงามงาม ไก่
Godt, godt.
ไก่ไก่ ไก่ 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 อุ๊ย ใครอ่ะ อุ๊ย ใคร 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 โอ้ย พี่น้อง หนึ่งนาที ผ่านสวนค่ะ จบค่ะ โอ้ยเบิ่งแต่ละพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องอยู่นี่นะคะ อยู่นี่นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มากับลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนสวยแอลฟ่าผู้เกาะค่ะ ตอนนี้อายุครบแปดขวบแล้วนะคะ แอลฟ่า
Ja, jeg er syv år.
พาคุณแม่มาชมดอกซากุระค่ะ สวยไหมสวยมากซากุระอุ้ยพี่น้องมึงติล่ะบดสุดยอดพระเจ้าข้าวขายทัน
<laughs>
สวยแบบชื่นใจอ่ะ ชื่นมื่นมากพี่น้อง โอ้ยอ่ะ ปิดกล้องให้หน่อย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้ำด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอ่ะปิด Ej, prøv at se, vi har nogen komme med gæster.
Nej, halløj.
<laughs> Hej, hej.
Halløj.
<laughs> Så prøv at se, det er meget smuk blomster. Ej. Se.
De holder jo ikke så
Wow. Nej, de bare kun måske en uge, det falder ned igen, ikke rigtigt?
Jo.
Ja. Ej, de er så smukt. De er sej. โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต้ล่ะ สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เห็นนะไอ้ฟ้าผัดโพโพบิสกัดเอ๊ะเบิ่งเต้ล่ะ แบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยค่ะ เห็นนะ
Jeg kan næsten nå. Nå.
ไอ้ฟ้าเพิ่นสิเก็บไปฝากพอเพิ่นเอาอีกสองดอกให้อีกสองดอก
Nej, nej, det er til øh, Hanna, min kusine.
เนาะโอเค พอแล้วไม่ต้องเอา เดี๋ยวมันจะหมดของเขาลูก อีกไรสินี่เห็นไหมโอ้โห สวยมากดูสิว้าว เอาวิ่งกับแม่สิ วิ่ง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  สวยรับไม่ได้จริงๆ โอ้ยพี่น้อง งามหลายงามคักงามแน่งามกระโดดกระเดี่ยมติล่ะ โอ้ยตอนนี้คือไม่มีใครมาเลยเราก็นั่งกันอยู่สองคนแม่ลูกนะถ่ายรูปโอ้รถมาโอ้ยถ่ายปู เหมือนติล่ะสวยงาม ทักเซอร์ก็วิ่งผ่านเอ้ยฟ้าระวังรถนะลูก ทักเซอร์ก็วิ่งผ่านเห็นไหมหลับหูหลับตาเลยนะคะ
Der er sådan nogle, øhm, filmer du?
สวย เออ
Der er sådan nogle lyserøde blomster om den hvide blomst.
อืม สวยงาม สวยมากค่ะ
Og så skal vi have den inde i noget, en glas vand.
อื ม
Og så næste gang jeg ser min kusine, så skal jeg øh, give den til hende.
อืม เนี่ย
Så den skal lige være i noget vand nu.
ค่ะ คลิปดอกทุ่งเอียงเกาะทุ่ง เอ่อ ทุ่ง เอ่อ ดอกเชอรี่เนาะ แต่ว่ากับดอก เอ่อ ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นกับดอกซากุระค่ะ เห็นปะสวยงามซากุระ
Og så er der, jeg fandt lige sådan en hvid og gul blomst.
อืม เนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้ซ้ำนี่แหละเนาะ มันก็บ่มีหยังเบิ่งมาก มันก็มีซ้ำนี่ มันทางจากนี่ไปนู่นเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
นี่ค่ะ ซาซากุระของเรานะคะ เห็นปะดอกสีหอมหอมค่ะ เห็นไหม หอมสวยค่ะ ซากุระกลางบ้าน รถก็ปั่นเที่ยวจักรยานนั่นแหละ สวยงามค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ สำนี้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ love love ทุกผู้ทุกคนเด้อ hi hi อากาศดีมาก ดูความงามของเขาเห็นไหม ความงามของเขาสวยงามเห็นไหม สองข้างทางเลยเห็นไหม โอเคค่ะ เฮาสองแม่ลูกอะเบาๆ ชิวๆ เห็นไหม โอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องเต้ละ นั่นเห็นไหม ยาวไปถึงนู่นเลย สวยงาม สำนีละ ไม่พูดเยอะ ปากเปียกปากแฉะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพาแอฟฟ้าไปไปเต้นก่อนนะคะ ให้ให้จุ๊บจุ๊บ love love จุ๊บแกบจุ๊บเต้ละความยาวความสูงของเขาเห็นไหมโอ้พี่น้องงามค่ะงามกระดอกกระเดียงามหลาย สู่กับแสงแดด รถก็มา โอเค so we go so now I guess get first det er så smuk. See? ว้าว โอ้ย งามคักงามกระดอกกระเดีย งามหลายๆกระดอกกระเดียมึงเต้ล่ะ เบิดคำบรรยายเลยเอาฝ่าเห็นไหม ว้าว สวยมากลูก หยุดนะ รถ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ดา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 สวยมาก เห็นไหมสุดลูกหูลูกตาเลย นี่ อุ๊ย
Undskyld.
อันนี้คือ อันนี้คือซากุระของเรานะคะ
Hmm.
เห็นไหม สวยงามเหมือนแอลฟาเลยหอม หอมไหมคะ หอมสิหอมไหม หอมใช่ไหม โอเค สวัสดีค่ะ อันก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่พาพามาชมสวนดอกซากุระเนาะก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้ก็มีแทรกเตอร์ขับมาขับผ่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่ Pla Denmark ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ